สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องยี่ห้อ idemitsu นะฮะ แล้วก็ขอถอดหมวกนิดนึงนะฮะ <laughs> พอดีว่ามีหมวกเขาอยู่นะแต่ว่าไม่มีเสื้อนะฮะก็เลยขอใส่แป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่อง idemitsu ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเป็นรุ่น nano pro นะฮะลักษณะกระป๋องก็เป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะครับเป็นเหล็กนะขออีกทีหนึ่งเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ idemitsu nano pro โฟร์ ที Syn นะฮะเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับจากญี่ปุ่นนะฮะเป็นเกรด เอ็ม เอ ทู เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับซึ่งน้ำมันเครื่องสูตรนี้ถูกพิสูจน์ในการแข่งขันมาแล้วนะฮะว่าสามารถใช้ในการแข่งขันจริงได้นะฮะแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ให้เราได้ใช้งานกันบนท้องถนนนะครับในเมื่อมันถูกพิสูจน์บนสนามแข่งมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับแล้วน้ำมันเครื่องตัวนี้มันมีดียังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็น base ของ พี เอ โอ นะฮะ plus ether ถ้าใครที่ชมคลิปเรามาตลอดนะฮะน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า พี เอ โอ หรือ Poly Alpha Olefin นะครับ พี เอ โอ คือ Base-oil ของกรุ๊ปสี่นะฮะเป็นน้ำมันที่เกิดจากการสังเคราะห์แท้ๆเลยนะครับส่วน ester เนี่ยเป็น base oil กรุ๊ปห้านะฮะก็สูงขึ้นไปอีกนะครับที่กระป๋องเขาเขียนว่า พี เอ โอ plus Ether แสดงว่า base หลักๆเนี่ยเป็น พี เอ โอ แล้วแล้วก็มีส่วนผสมของ ester เข้าไปด้วยนะครับก็ทำให้น้ำมันเครื่องสูตรนี้น่าสนใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีทั้งกรุ๊ปสี่แล้วก็กรุ๊ปห้าที่สำคัญกว่านั้นนะครับมีกรุ๊ปห้าอยู่ด้วยและราคาไม่สูงมากนะฮะน้ำมันเครื่องกระป๋องนี้ราคาแนะนำของทาง idemitsu อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ ในช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปมีขายนะครับราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะฮะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะแต่ถ้าหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะฮะที่ description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูมาตรฐานต่างๆของน้ำมันเครื่องตัวนี้กันนะครับว่าว่าเขามีมาตรฐานอะไรบ้างนะฮะจากเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เนาะจาโซ่เป็น เอ็ม เอ ทู นะฮะแล้วก็มีเครื่องหมายกรมธุรกิจพลังงานที่เหลือก็ไม่มีอะไรฮะปกติดีนะครับไม่มี เอ พี ไอ ให้ดูนะฮะผมพลิกทั้งกระป๋องแล้วเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมา ไม่โชว์ เอ พี ไอ นะฮะเหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งที่เราเคยทำไว้นะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ยแหละไม่มี เอ พี ไอ นะฮะแต่เขาจะมีการบอกอยู่นะฮะว่าใช้ในการเติมเครื่องยนต์ของรถสี่จังหวะและห้องเกียร์ของเครื่องยนต์สองจังหวะได้นะฮะความจุของกระป๋องนี้คือหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ถูกผลิตโดยลิขสิทธิ์ของ idemitsu ภายใต้การผลิตของบริษัทน้ำมันอพอลโลไทยนะครับถ้าใครที่อยู่ในวงการน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์นะฮะหรือว่ามีการลองใช้หลายๆยี่ห้อน่าจะคุ้นเคยกับบริษัทนี้นะฮะอยู่มานานแล้วบริษัทเก่าแก่นะครับและ idemitsu เนี่ยจริงๆแล้วในบ้านเราก็มีมานานแล้วนะแล้วก็เงียบๆไปพักหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาทำตลาดใหม่นะฮะฝาปิดด้านบนนะฮะคือการเปิดกระป๋องเนี่ยคุณไม่ต้องเอาที่เปิดกระป๋องมาเปิดกระป๋องแล้วเทเหมือนปลากระป๋องนะฮะแต่ว่าใช้วิธีการดึงเนี่ยมันจะมีห่วงให้ดึงอยู่ดึงขอบๆเนี่ยดึงขึ้นมาซ้ายขวาพร้อมกันแล้วก็ดึงออกมานะฮะคล้ายๆกับน้ำมันเครื่องรุ่นหนึ่งที่เราเคยทำไว้นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้แล้วกันนะครับว่าวิธีการเปิดมันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเปิดกระป๋องก็ไม่ยากอะไรนะฮะถึงจะเห็นเป็นกระป๋องเหล็กลักษณะแบบนี้ แต่ข้อเสียของเขาก็มีนะฮะกระป๋องเนี้ยบรรจุหนึ่งลิตรก็จริงนะฮะแต่ถ้าผมเอาไปเติม Honda ซี ที ที่ผมใช้อยู่ใช้น้ำมันเครื่องเพียง ศูนย์จุดแปด ลิตรไม่มีสเกลบอกนะฮะว่าข้างในมันเหลือเท่าไหร่ผมเทไปแล้วมันเหลือน้ำมันอยู่ในกระป๋องเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมค่อยๆพลิกให้ดูอย่างช้าๆนะครับเขาไม่มีสเกลบอกนะฮะว่าน้ำมันที่เทออกไปแล้วเหลือเท่าไหร่ถ้าเราเทออกไปแล้วแล้วผมต้องการแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตรเนี่ยมันจะดูยังไงว่ามันเหลือเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยไม่มีบอกนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ผมแถมให้แล้วกันนะฮะเป็นคำแนะนำนะเผื่อใครที่จะซื้อไปเติมรถที่ใช้น้ำมันเครื่องเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด นะครับใช้ไม่ถึงหนึ่งลิตรแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเทไปแล้วเท่าไหร่ วิธีก็ไม่ยากครับใช้อันนี้ฮะ อันนี้เป็นตัวช่วย อันนี้เป็นบิ๊กเกอร์ตวงสารเคมีนะครับ ในเมื่อมันตวงสารเคมีเฉพาะได้เนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำมันเครื่องที่เราเทลงไปเนี่ยก็จะไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับ ถึงจะดูเป็นพลาสติกแบบนี้แต่เป็นถ้วยตวงเฉพาะงานนะครับอันนี้ทนทานกับพลาสติกทั่วไปนะฮะซึ่งเขาก็จะมีสเกลบอกอยู่นะครับว่า ถ้าเราเทไปแล้วเนี่ย น้ำมันที่อยู่ข้างในนี้หรือสารเคมีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันปริมาณเท่าไหร่ ผมต้องการ ศูนย์จุดแปด ผมก็เทแค่ แปดร้อย พอนะครับเทออกมาในนี้แค่แปดร้อยนะครับแล้วก็เทเติมลงไปในเครื่องยนต์นะครับก่อนที่จะใช้งานนะครับก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะครับแต่ถ้ารถใครใช้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรพอดีเนี่ยก็เปิดฝานะฮะดึงจุกออกมาแล้วก็เทลงไปได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูวันที่ผลิตกันบ้างดีกว่าว่าน้ำมันเครื่องกระป๋องนี้ผลิตเมื่อไหร่นะครับ วันที่ถ่ายทำอยู่วันนี้คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะแล้วผมเพิ่งได้น้ำมันเครื่องตัวนี้มาเมื่อวานนะครับผมซื้อกระป๋องนี้มาวันที่สิบสี่นะฮะแล้วดูวันผลิตมัน อยู่ประมาณตรงนี้ ยี่สิบหกเดือนหนึ่งปีหกห้ามีเวลาด้วย สิบเอ็ดโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ ที่มันสดใหม่ได้ขนาดนี้เพราะว่าโรงงานอยู่ในไทยนะฮะก็เลยส่งออกจากโรงงานได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็วทันใจนะครับผลิตวันที่ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดมกรามีสามสิบเอ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นหมดห้าวันเข้ากุมภากุมภาผมซื้อวันที่สิบสี่ สิบสี่บวกห้า สิบเก้าวันในถึงมือผมแล้วจะเร็วไปไหนเนี่ย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบความสดใหม่นะก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะอย่าลืมว่ามันเป็น พี เอ โอ plus Ether พี เอ โอ Poly Alpha Olefin น้ำมันเครื่องที่เป็นกรุ๊ปสี่ก็แพงอยู่แล้วและนี่ plus Ether เข้าไปด้วย Base-oil กรุ๊ปห้าหรือ Ether เนี่ยเราทราบกันดีนะครับว่าราคามันสูงนะฮะแล้วตัวนี้เขามีส่วนผสมของ Ether ด้วยก็แสดงว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้กับน้ำมันเครื่อง idemitsu หน้าตาเป็นกระป๋องเหล็กแบบนี้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์แบบสั้นๆนะฮะว่าน้ำมัน idemitsu nano pro เนี่ยเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างราคาเท่าไหร่หาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็วิธีใช้งานคร่าวๆเป็นยังไงนะครับยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะถ้าเห็นว่าเรื่องราวตรงนี้ก็มีประโยชน์ดียังไงก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับและในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ